สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 0 9 1 2 7 3 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็น เด่น 9 เด่น 9 ก็จะเป็น 9 เด่น 9 กับเด่น ก็ยังเป็นเด่น 9 เด่น 0 อยู่ดีนะคะ ก็จะเป็น 9 0 9 2 0 1 0 7 ส่วนชุดกันนะคะก็จะเป็น 2 5 8 5 4 3 9 5 6 9แล้วก็จะเป็น 83 นะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะเป็น 2 2 4 4 1 1 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ 90 92 10 70 38 95 แล้วก็ 69 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า